สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอาทุกๆท่านที่แวะเข้ามารับชมช่องสาวอิสานบ้านสวนนะคะ สำหรับวันนี้สาวอิสานก็จะพาทุกคนมาดูวิธีหยอดน้ำกรดยังไงให้น้ำยางแข็งตัวดี แล้วก็เวลาไปขายได้น้ำหนักเยอะแล้วก็ได้เงินเยอะนะคะ หลังจากที่สาวอิสานห่างหายไปนานนะคะ ไม่ได้ทำวิดีโอให้ทุกคนดูยุ่งมากค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลย เพราะว่าทำคนเดียวนะคะ ก่อนอื่นเลยสาวอิสานขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ป้าน้าอาทุกๆท่านที่กำลังท้อกับชีวิตหรือว่าเจอมรสุมทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ขอให้อดทนและก้าวผ่านมันไปให้ได้นะคะ ทุกๆอย่างมีทางออกค่ะ สาวอิสานเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวยังสู้ได้เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ป้าน้าอาทุกๆท่านนะคะ สู้นะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เรามาดูวิธีหยอดน้ำกรดและเอาไปทำตามที่บ้านได้เลยนะคะ มาดูอุปกรณ์ 3 ชิ้นที่เราจะใช้ในการหยอดน้ำกรดกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรกคือถุงมือนะคะ ถุงมือนี่คือสำคัญเหมือนกันนะคะ เราจะใช้ป้องกันน้ำกรดแทรกซึมเข้าไปในเล็บ เพราะว่าถ้าน้ำกรดเข้าไปในเล็บเมื่อไหร่เล็บเรา จะเสียทันทีขึ้นชื่อว่าน้ำกรดยังไงมันก็เป็นสิ่งกัดกร่อนให้ร่างกายให้มือเราหรือว่าจะเป็นเหล็กถ้าโดนน้ำกรดก็กร่อนได้เหมือนกันนะคะ ชิ้นต่อไป จะเป็น ไม้คนน้ำกรดนะคะ ไม้คนน้ำกรดสาวอิสานทำขึ้นเองนะคะ เพื่อนๆจะเอาไปทำตามที่บ้านได้เลยนะคะ สาวอิสานจะทำท่อ PVC แล้วก็ใช้ลูกยางหรือว่าถ้าเรียกตามภาษาอิสานก็จะเรียกว่าหมากยางค่ะเพื่อนๆ จะเป็นหมากยางนะคะเราก็เอายัดเข้าไปข้างในทำไมถึงใช้เป็นท่อ PVC เพราะว่าเวลาเราคนน้ำยาง เราตวัดตวัดตวัดไปน้ำยางจะแตกเป็นเนื้อเดียวกันได้เร็วที่สุด ซึ่งมันก็ประหยัดเวลาของเราทำให้น้ำยางของเราเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนียนได้น้ำหนักที่ดีนะคะ ค่ะ ชิ้นสุดท้ายเรามาดูกันเลยนะคะ นี่คือ signature ของเรานะคะ ที่จะทำให้ยางของเราแข็งและแน่นดีได้น้ำหนักดีและได้เงินเยอะนะคะ จะเป็นน้ำกรดนะคะ น้ำกรดจะมีหลายชนิด ส่วน เพื่อนๆจะเลือกใช้ตัวไหนขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและความชื่นชอบของเพื่อนๆเองนะคะสำหรับสาวอิสานจะใช้เป็นน้ำกรดตาช้างคู่นะคะทำไมถึงใช้เป็นน้ำกรดตาช้างคู่ เพราะว่าเขาเป็นหัวเชื้อน้ำกรด เราหยอดลงไปปุ๊บจะทำให้น้ำยางเราแข็งได้ไวที่สุด มันจะทันฝนแล้วก็น้ำยางแข็งดีที่สำคัญคือก้อนขี้ยางของเราไม่มีกลิ่น ก้อนขี้ยางของเราขาวนวลสวยนะคะ น้ำหนักดีนะคะ สุดยอดค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้หยอดน้ำกรดของชาวสวนยางก็จะมีแค่3อย่างนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ว่าเขาทำยังไง น้ำยางที่อยู่ในถ้วยเนี่ยถึงเป็นก้อนและขาวสวยได้น้ำหนักที่ดีนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ทำยังไงน้ำยางถึงจะแข็งตัวเซตตัวเป็นก้อนที่สวยและขาวได้น้ำหนักดีที่สุดนะคะ อันนี้คือน้ำยางที่กรีด1เช้านะคะ คือ1มีดนะคะ ไอ้ที่สาวอีสานกำลังดึงขึ้นมาเขาเรียกกันว่าหนังหมูนะคะ ทำไมถึงเรียกกันว่าหนังหมู เพราะว่าเราทิ้งไว้นานน้ำยางจะเกิดการเซตตัว น้ำยางที่ข้นจะลอยขึ้นมาอยู่ข้างหน้านะคะ เมื่อโดนผิวลมหรือว่าโดนแดดโดนอากาศที่ร้อนจัด น้ำยางจะจับตัวเป็นหนังแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวสาวอีสานก็จะเอาออกก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกแล้วก็เทน้ำกรดลงไป แล้วก็พร้อมไม้ตวัด แล้วก็คนคนคนนะคะ เห็นไหมคะ น้ำยางเริ่มหนืดตัวแล้วค่ะ ถ้าน้ำยางเริ่มหนืดตัว พยายามคนให้ไวนะคะ เพราะไม้ตัวนี้มันจะช่วยตีน้ำกรดให้แตกตัวให้ไว ให้น้ำยางเข้าเนื้อกันได้ไวมากที่สุดค่ะ คนอ้อมๆนะคะ สาวอีสานจะชอบคนตั้งแต่ตรงกลาง แล้วก็วนขอบ วนขอบ วนขอบนะคะ น้ำยางที่เราได้ออกมามันจะเซตตัวได้แข็งตัวดีค่ะ นี่ค่ะ นี่คือน้ำยางที่เป็นน้ำ นี่คือน้ำยางที่เป็นน้ำตะกี้ เราหยอดน้ำกรดลงไปใช่ไหมคะ น้ำยางจะเริ่มเซตตัว แล้วจับตัวเป็นก้อนตามกาลเวลานะคะ ส่วนต้นไหนที่มีน้ำยางที่ข้นเวลาโดนน้ำกรดจะแข็งคามือเลยนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไป นี่คือขี้ยางที่เราจกออก หรือว่าแกะออกจากถ้วยนะคะ เราก็จะเอามาใส่ในถ้วยเหมือนเดิม โดยการวางทับลงไปนะคะเพื่อนๆ โดยการวางทับลงไปกดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วพอวันหลังปุ๊บ เรามาดึงออกมา น้ำยางก็จะเป็นก้อนนะคะ เป็นก้อนจับตัวเป็นก้อนได้สวยแล้วก็ขาวมากๆค่ะ ทุกคนคะ หลังจากที่เราได้หยอดน้ำกรดต้นนี้กันไปแล้วนะคะ สาวอีสานมีตัวอย่างก้อนขี้ยางที่หยอดไว้แล้วและเซตตัวไว้แล้วมาให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะคะว่าน้ำยางจะเป็นยังไง จะขาวไหม จะเป็นก้อนที่แข็งตัวดีไหม และจะมีกลิ่นไหมนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือน้ำยางที่เราหยอดกันไปนะคะ จะเป็นแบบนี้ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราแกะออกมา เดี๋ยวสาวอีสานจะพิสูจน์ให้ดูว่ามีกลิ่นไหมนะคะ ทุกคนค่ะน้ำยางจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเขาคือกลิ่นน้ำยาง และจะมีกลิ่นน้ำกรดอ่อนๆนะคะ ที่แทรกซึมอยู่ในก้อนขี้ยางก้อนนี้นะคะ แล้วก็เห็นกันไปแล้วนะคะว่าเขาทำยังไงให้น้ำยางที่อยู่ในถ้วยเนี่ยออกมาเป็นก้อนอย่างที่เราเห็นนะคะ เดี๋ยวสาวอีสานจะให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้จะเป็นเศษใบไม้แล้วก็เศษดินนะคะ เนี่ยค่ะ จะสกปรกนิดนึงเพราะว่ามีแต่ดินนะคะทุกคน มาแล้วมาแล้วจับได้ ค่ะเพื่อนๆเราก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะว่า วิธีหยอดน้ำกรดแล้วก็ทำยังไงชาวสวนยางเขาทำยังไงน้ำยางที่อยู่ในถ้วยถึงกลายมาเป็นก้อนและ นำบรรจุใส่กระสอบหรือใส่ถุงไปขายได้นะคะ สำหรับช่วงท้ายนี้สาวอีสานขอขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้สาวอีสานแล้วก็กดติดตามกดไลค์ให้สาวอีสานเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอีสานได้มีแรงสู้ต่อและทำคลิปดีๆออกมาให้พี่ป้าน้าอาทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ค่ะทุกคน เนื่องในวันใกล้วันปีใหม่สาวอีสานขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้ สาวอีสานขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอบคุณมากนะคะรักทุกคนนะคะ